ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องทุนน้อย100%ก็หลังจากที่ห่างหายมานานครับ นี้เราก็ มาอยู่ที่ บ้านคลองสุดครับตำบลหัวเสือ จังหวัดศรีสะเกษของเรานี่เองครับ ลุยครับไมโครลุยงานบ่อ พวกรถดำวิ่งงานปะบ่อครับ ว่าแม่จานเวน อันนี้ก็ครับรถคันใหม่ครับลุงพจน์ ดูครับ ดูรถเงา ดูรถดำครับ อันนี้ของนายปังปอน คันเขียว ตามด้วยรถเสียเมฆ นะครับ เป็นงานวิ่งงานปากบอ ขออภัยครับบางทีก็ฝุ่นเข้ากล้องบ้าง ก็ แดดร้อนบ้างครับบางทีทำให้ชาติภาพไม่ค่อยชัด โอ้งานภาคที นี่ครับ ต้องใช้เครื่องสูบน้ำช่วย สูบโดยลุงพจน์ ตอนนี้เราทำงานโดยเจ้าซูมิโตโม่ครับ ขุดอยู่คันเดียวครับ โฟเบตัวนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับเห็นจอดนานแล้วครับ นี่โดยเสียตันมาแล้วครับหรือว่าพ่อกำนันครับฉายาของเขา ในทีมงานนี้ครับฉายาเขามีแต่ระดับราชการทั้งนั้น ครับ งานปะบอครับถมคลองครับขุดจากตรงนั้นวิ่งเข้าตรงนี้ เที่ยวก็คิดแล้วเที่ยวประมาณ50 บาทครับต่อเที่ยววันหนึ่งก็30-40 เที่ยวครับพออยู่ได้ นี่ครับนี่ก็มีรถ ไถเตรียมดันรอแล้วครับ วันนี้ก็ที่นี่ก็ที่บ้านคลองสุดครับตำบลหัวเสือ นี่ก็อยู่ในทีมงานของเครือของสอยชัยวัฒน์ครับพอดีก็แบ่งรถมาวิ่งฝั่งนี้ งานชาวบ้านเราก็เริ่มร่อยรอครับมาหากินงานหลวงบ้างครับ ครับวิ่งสบายครับ ถ้าฝนไม่ตกไม่เป็นไรครับ ครับ ติดเหนียวครับก็มีติดกระบะบ้างเป็นธรรมดาครับผม คลิปนี้ก็จะผมถ่ายดูยาวๆเลยนะครับ ครับว่าทางเป็นยังไงครับ ครับโอ้ตัวเยอะนะเกือบเต็มกระปุก พื้นที่บ่อก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ระยะทางที่วิ่งครับ ประมาณ1 โลครับไปกลับครับไปทางอ้อม คลองอ้อมสาที่ขุดครับ ก็ไม่ไกลมากครับคือวันหนึ่งก็ได้30-40 เที่ยวต่อวันหรือ50บางวันครับ ที่สอบถามเข้ามาครับ ห้ามแวะครับ มาแล้วครับมาดูรถเสียตังค์ครับ โรบกครับ200 กว่าแรงม้า นี่น่าจะเป็น THK ซึ่งถอยมาใหม่เหมือนกันครับ มือสอง มีหอนเล็กน้อยครับ สายเริ่มจะเหนื่อยแล้ว นะครับ นี่เราก็ เอาดินมาถมไอ้นี่คลองเก่าครับ ถมจนเต็มเลยครับ ครับคลองเก่าไปเรื่อยๆครับ เราดูพนักงานบริษัทเขาไม่ได้ทำอะไรเลยครับขับรถเล่นไปวันๆโอ้ ครับ นี่ครับคันนี้ออกไม้ป้ายแดงครับสดๆร้อนๆขับโดยลุงพจน์บรรลัยยนต์ เรามาแล้วครับอาจารย์แมนของเราครับ เพิ่งจะได้ขับรถดำปีนี้เป็นปีแรก นะครับมียอดไซโล โอ้ยไม่รู้จะใส่ทำไมเนาะโล มาแล้วตัวปังมาแล้ว ครับเดี๋ยวพาไปดูครับ หน้างานเขาจะเป็นยังไงครับ ขออภัยนะครับบางทีภาพอาจจะย้อนแสงครับผม นี่ครับก็กำลังขุดได้พอประมาณนะครับ อันนี้ก็ต้องการเอาดินออกให้หมดครับ พื้นที่ตรงไหนว่างก็เทอย่างเดียวครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูหน้างานคร่าวๆกันครับ ที่บ้านคลองสุดตำบลหัวเสือครับ ไม่มีอะไรมากครับพอดีก็มีธุระครับแค่ผ่านมาถ่ายคลิปให้พี่น้องชาว YouTube ดูครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาดูมาชมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องทุนน้อย100%สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ